ครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นด้วยการอบอุ่นร่างกายนะครับในขั้นตอนการ warm up ก่อนที่เราจะเริ่มการออกกำลังกายจริงๆนะครับโดยมีท่าทั้งหมด หก ท่านะครับ ผู้ป่วยสามารถทำปฏิบัติพร้อมๆกันไปด้วยกับผมเลยนะครับท่าแรกนะครับให้ผู้ป่วยนะครับเหยียดแขนทั้งสองข้างข้างลำตัวนะครับนั่งหลังตรงนะครับนั่งอยู่ประมาณ กึ่งกลางของเก้าอี้นิดนึงนะครับแขนเหยียดตรงนะครับค่อยๆเหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะนะครับหายใจเข้า นะครับแล้วค่อยๆหายใจออก นะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับเราทำทั้งหมดสิบครั้งนะครับครั้งที่สองนะครับทำพร้อมกัน หายใจเข้า นะครับหายใจออก ไปครั้งที่สามนะครับ ยืดอกหายใจเข้า ค่อยลง นะครับ ครั้งที่สี่ นะครับ หายใจออกค่อยๆลงเหยียดแขนนะครับ ครั้งที่ห้านะครับ ทำพร้อมกันนะครับ หก หายใจเข้า หายใจออกผ่อนแขน ครั้งที่เจ็ด นะครับ แปดนะครับเหยียดแขนเหนือศีรษะนะครับ ตรง ครั้งที่เก้า ครับครั้งสุดท้ายนะครับ หายลงหายใจเข้าเหยียดแขนตรงขึ้นเหนือศีรษะ ลงช้าๆนะครับท่าแรกเรียบร้อยนะครับต่อไปท่าที่สองนะครับ ให้ผู้ป่วยนะครับเอามือ นะครับประกบกันด้านหน้านะครับในระดับหน้าอกนะครับหน้ามองตรงนะครับ นั่งหลังตรง นะครับแล้วก็กางแขนออก นะครับ ยืดอก นะครับหายใจเข้า มือประกอบการหายใจออก ทำสิบครั้งเหมือนกันนะครับ ครั้งที่สอง ไป ครั้งที่สาม นะครับทำต่อไปเรื่อยๆนะครับสี่ ยืดอก ไปครั้งที่ห้า ไป ครั้งที่หกนะครับ ครั้งที่เจ็ดนะครับกางแขนหายใจเข้า มือประกอบการหายใจออก ไปครั้งที่แปด ประกอบการ ครั้งที่เก้าครับ ไปครั้งสุดท้ายนะครับครั้งที่สิบนะครับกางแขนหายใจเข้า มือประกบกันนะครับ โอเคท่าที่สองเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นท่าที่สามนะครับเป็นการยืดอบอุ่นร่างกายลำตัวด้านข้างนะครับโดยให้นะครับเอามือทั้งสองข้างวางที่ ต้นขาด้านหน้านะครับ แล้วก็นะครับเริ่มจากที่แขนขวาเหยียดขึ้นเหนือศีรษะ นะครับแล้วค่อยก้มตัวเอ่อเอนตัวไปด้านข้างนะครับ เอนตัวไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะเอนได้นะครับ กลับมามือขวาวางนะครับเหยียดมือซ้ายขึ้นศีรษะ เอนตัวด้านข้าง อันที่สอง วางนะครับ ไปข้างขวานะครับ ตัวสาม ทำสิบครั้งนะครับเช่นกันนะครับ ครั้งที่สี่ วาง เหยียดแขนขึ้นเอนตัวที่ห้านะครับ เหยียดแขนขึ้น ที่หก แขนขวาเหยียดขึ้น ที่เจ็ด เหยียดแขนขึ้นนะครับ แปดนะครับอีกสองครั้งนะครับ แขนขวาขึ้น ครั้งที่เก้า ไปนะครับครั้งสุดท้ายนะครับเหยียดแขนซ้ายขึ้น ครั้งที่สิบนะครับ ท่าที่สามนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเป็นการอบอุ่นร่างกายนะครับในช่วงของสะโพกและขานะครับ โดยให้ผู้ป่วยนั่งขยับตัวนะครับให้ชิดกับ พนักพิงเก้าอี้นะครับ แล้วก็มือทั้งสองข้างนะครับวางจับที่เก้าอี้ให้มั่นคงนะครับ แล้วก็เราจะยก เข่าทั้งสองข้างขึ้น นะครับสลับกันนะครับซ้ายและขวา ครับทั้งหมดสิบครั้งนะครับ โดยเริ่มจากเท้าขวาก่อนนะครับยกขึ้นหนึ่ง เท้าซ้ายเป็นสอง ก็เป็นสาม เป็นสี่นะครับ สลับกันนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคนะครับ ท่าที่ห้าเสร็จร้อยนะครับต่อไป นะครับ ให้ผู้ป่วยนะครับท่าสุดท้ายนะครับให้ผู้ป่วยนั่งตำแหน่งที่กึ่งกลางเก้าอี้นะครับ แล้วก็ เราจะ เริ่มจากเท้าขวาก่อนนะครับ เหยียดเอาส้นเท้าขวาวางนะครับ กับพื้นนะครับแล้วก็ ขาซ้ายนะครับวางตั้งฉากกับพื้น นะครับเริ่ม แล้วก็เหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะทั้งสองข้างมือประสานกัน นะครับ เหยียดขึ้นแล้วค่อยๆก้มลงนะครับ แตะไปที่ นะครับแหน่งหน้าแข้งนะครับแล้วค่อยเอื้อมตัว เท่าที่สุดเราที่จะเคลื่อนไหวได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเอื้อมตัวขึ้นมานะครับหายใจออก หนึ่งนะครับทำห้าครั้งนะครับ ครั้งที่สองนะครับหายใจเข้า แล้วก็ค่อยก้มตัว หายใจออกช้าๆวาง เอื้อมตัวขึ้นมาครั้งที่สอง นะครับต่อไปครั้งที่สามนะครับหายใจเข้านะครับ ค่อยก้มตัวหายใจออก อ่า ขึ้นมานะครับ ที่สาม ไปครั้งที่สี่หายใจเข้า ค่อยๆหายใจออกก้มตัว ขึ้นมานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หายใจเข้าครับ ค่อยๆก้มตัว เอื้อมตัวไปนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆ เอื้อมตัวขึ้นมาครั้งที่ห้า โอเคต่อไปจะเปลี่ยนการเปลี่ยนข้างนะครับ ให้เอาเท้าขวานะครับวางนะครับแล้วก็ ส่วนเท้าซ้ายตั้งกับพื้น นะครับ ก็มือทั้งสองข้างวางประสานกัน นะครับเหยียดขึ้นเหนือศีรษะ ครับแล้วค่อย หายใจเข้า ครั้งที่หนึ่งนะครับ ก้มตัวลง เอื้อมตัวเล็กน้อย ขึ้นมา โอเคครับครั้งที่หนึ่งต่อไปครั้งที่สอง หายใจเข้าครับ ก้มตัว เอื้อมตัวเล็กน้อยนะครับขึ้นมาครั้งที่สอง ไปครั้งที่สามนะครับ หายใจเข้าครับ ก้มตัว ขึ้นมาช้าๆครับ อีกสองครั้งนะครับครั้งที่สี่ครับ หายใจเข้าครับ ก้มตัว ขึ้นมาช้าๆ ไปครั้งที่ห้าครั้งสุดท้ายนะครับ หายใจเข้า ก้มตัว เอื้อมตัวขึ้นมาช้าๆครับ โอเคครับ โอเคครับนี่ก็เป็น ขั้นตอนการอบอุ่นร่างกายนะครับเดี๋ยวเราจะไป เริ่มออกกำลังกายกันนะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม มาฝึก ใน การก้าวเท้านะครับเราจะมาฝึกเดินบนแผ่นตารางแมทนะครับ โอเคครับ โดยการฝึก จะมีทั้งหมดห้ารูปแบบนะครับโดยเราจะมาเริ่มการฝึกอันแรกก่อนนะครับโดยเริ่มจาก นะครับยืนที่มุมช่องด้านล่างสีน้ำเงินนะครับ เราจะเริ่มจากการก้าวเท้าสั้นก่อนนะครับ โดยการก้าวเท้า ขวาก่อนนะครับ ขวาเป็นช่องสีเหลืองนะครับซ้ายน้ำเงินนะครับ ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวาครับแล้วก็กลับตัวนะครับ ยืนหมุนช่องน้ำเงินนะครับแล้วก็ ต่อไปเราจะก้าวเท้าซ้ายบ้างนะครับ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายขวา ซ้าย ขวา ซ้าย โอเคครับกลับตัวโอเคครับก็ เสร็จในรูปแบบการฝึกเดินอันแรกนะครับที่สองเราจะเพิ่ม การก้าวเท้าให้ยาวขึ้นนะครับโดยการ นะครับโดยเริ่มจากก้าวข้ามช่องสีเหลืองนะครับ ก้าวเท้าขวาก่อนนะครับ ขวา ซ้ายชิดนะครับ ขวาซ้ายชิด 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 แล้วก็ก้าวออกนะครับ ไปช่องน้ำเงิน ไปเปลี่ยนบ้างนะครับเป็นก้าวเท้าซ้ายนำก่อนนะครับ ซ้ายขวาชิด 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 ก้าวนอกแผ่นนะครับ นี่ก็รูปแบบที่สองนะครับต่อไปในรูปแบบที่สาม นะครับ ก็เป็นการก้าวเท้ายาวเหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะเป็นการก้าวเท้า เท้าเดียวในแต่ละช่องนะครับโดยก้าว เท้าข้ามช่องสีเหลืองนะครับ พร้อมนะครับ เป็นขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวาออกนอกแผ่นนะครับ ไปช่องน้ำเงินนะครับมาเป็นก้าวเท้าซ้ายบ้างนะครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายโอเคครับ กลับตัว ต่อไปนะครับเป็นการ ก้าวเท้าด้านข้างนะครับโดยการ หัน ลำตัวออกด้านข้างนะครับ เราจะนะครับก้าวก้าวเท้า ไปด้านข้างนะครับโดยก้าวก้าวมาแล้วก็มาชิด นะครับ นะครับพร้อมนะครับสาม สอง หนึ่งเริ่มไป ขวาซ้ายชิด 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 ขวาซ้ายชิดนะครับก้าวถอยหลังไปช่อง เงินนะครับต่อไปเราจะก้าวเท้าซ้ายบ้างนะครับ เป็นซ้ายขวาชิด ซ้ายขวาชิด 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 โอเคครับ ครับต่อไปอัน ลำดับสุดท้ายก็จะเป็นการฝึก ลงน้ำหนักนะครับโดยการถ่ายน้ำหนักด้านซ้ายด้านขวานะครับก็คือ การเอ่อ เดินแบบซิกแซกนะครับถ่ายน้ำหนักไปด้านซ้ายด้านขวาเราจะก้าวเท้าไปช่องสีน้ำเงินนะครับ เฉพาะน้ำเงินซิกแซกสลับไปนะครับ โอเคเริ่มจากขวาซิกแซกไปนะครับ ลงขวาถ่ายน้ำหนักนะครับก้าวเท้าซ้ายมานะครับถ่ายน้ำหนักไป นะครับ สลับ ขวา ซ้ายมานะครับซ้ายขวาถ่ายน้ำหนักมา ขวาถ่ายซ้ายมา สำหรับคนที่ทรงตัวไม่ได้นะครับให้ก้าวมาแล้วก็เอาเท้ามาวางที่พื้นได้นะครับ ก็แตะก่อน ครับ โอเค โอเคครับกลับตัว ไปเป็น ขวาซ้ายชิด ขวาซ้ายชิด ซ้ายชิด ซ้ายชิด ขวาซ้ายขวาชิด ขวาซ้ายชิดซ้ายขวาชิด ขวาซ้ายชิด โอเคครับ วันนี้ก็เสร็จในขั้นตอน ห้ารูปแบบการฝึกการก้าวเท้านะครับการเดินโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มฝึกนะครับอันแรกก็คือเป็นการฝึกการย่ำเท้าอยู่กับที่ นะครับโดยการย่ำเท้าแคบแล้วก็ย่ำเท้ากว้างนะครับ โดยจะฝึกในเรื่องของการ ถ่ายเทน้ำหนักนะครับ ไปด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายแล้วมีการ ย่ำเท้าอยู่ตรงกลางนะครับถ่ายน้ำหนักนะครับ โดย เราจะ ย่ำเท้านะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ หมายเลขห้า สี่จังหวะแล้วก็ ย่ำเท้าหมายเลขสี่ หมายเลขหกอีกสี่จังหวะนะครับเป็นย่ำเท้าแคบกับกว้างนะครับเดี๋ยวลองมาปฏิบัติกันดูนะครับ เริ่มจากยืนช่องหมายเลขห้า นะครับ แล้วก็เราจะย่ำเท้าตรงกลางสี่จังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็เป็นกว้างอีกสี่จังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็กลับมาตรงกลางหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่ก็สาธิตให้ดูก่อนนะครับ ต่อไปนะครับก็ มาเริ่มฝึกจริงนะครับสองรอบเอ่อทั้งหมดสี่รอบนะครับ พร้อมนะครับ ย่ำเท้าตรงกลางสี่จังหวะเริ่มนะครับสาม สอง หนึ่งเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สี่กลับมาตรงกลางนะครับ โอเคนะครับเมื่อฝึก การย่ำเท้าเสร็จนะครับต่อไปจะเป็นการฝึกการ กลับตัวนะครับโดยเราจะ มีโดยการฝึกการกลับตัวทั้งหมดสามรูปแบบนะครับ โดยการกลับตัวในมุม สี่สิบห้า องศานะครับแล้วก็ มุม เก้าสิบ องศาแล้วก็ มุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ โดยผมสาธิตอันแรกให้ดูก่อนนะครับอันแรกก็คือเป็นมุม เก้าสิบ เอ่อมุม สี่สิบห้าโทษทีนะครับ สี่สิบห้า ก็ยืนที่ช่องหมายเลข เก้านะครับ แล้วก็ เราจะเริ่ม ก้าวเท้าไปขวาไปเลขห้านะครับ ซ้ายไป หนึ่ง ก้าวขวามาหนึ่งนะครับก้าวซ้ายมาสอง ขวามาสามนะครับ โอเคนี่สาธิตให้ดูก่อนนะครับโอเคเรามาเริ่มฝึกจริงนะครับ ยืนช่องหมายเลข เก้านะครับ ก้าวขวาหมายเลขห้า นะครับ ซ้ายไปหนึ่งขวามาหนึ่งนะครับซ้ายมาสอง ขวาสามนะครับเดินออก ครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ยืนช่องหมายเลขเก้านะครับหันหน้าไปทางเลขห้ากับเลขหนึ่งนะครับ ก็ก้าวเท้าขวาไปเลขห้า ซ้ายมาหนึ่งขวามาหนึ่ง ซ้ายมาสองขวาสาม นะครับ นี่ก็เป็นการกลับตัวในรูปแบบสี่สิบห้าองศา นะครับต่อไปในเก้าสิบองศานะครับจะเป็น ออยู่มุมที่ช่องหมายเลขเจ็ดนะครับแล้วก็สี่ หนึ่ง เราจะกลับตัวไปไปที่หมายเลขสองกับสามนะครับ โดยเริ่มจากหมายเลขเจ็ดนะครับสาธิตดูก่อนนะครับ ก้าวเท้าขวา หมายเลขสี่นะครับ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง ซ้ายสองขวาสามนะครับ โอเค เรามาเริ่มฝึกกันจริงนะครับ ยืนช่องหมายเลขเจ็ดนะครับ ขวาสี่ครับซ้ายหนึ่ง ขวาหนึ่งซ้ายสอง สามนะครับ โอเคอีกรอบหนึ่งครับ ช่องหมายเลขเจ็ดนะครับ ขวาสี่ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง ซ้ายสองขวาสาม โอเค นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการกลับตัวในมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ โดยเราจะเริ่มยืนช่องที่หมายเลข เจ็ดนะครับแล้วก็จะก้าวเท้าไปที่ ช่องหมายเลขสี่แล้วก็สองแล้วก็หก แล้วก็เดินออกนอกแผ่นนะครับเป็นฝึกกลับตัวนะครับสาธิตดูก่อนนะครับ ยืนช่องหมายเลขเจ็ดนะครับก้าวไปขวาไปสี่ ครับซ้ายสองขวาสอง นะครับก็ไปหก ขวาหกแล้วก็เดินออกนะครับ โอเคอีกสองรอบนะครับ โอเคครับ ยืนช่องหมายเลขเจ็ด ก้าวขวาไปสี่นะครับ ก้าวซ้ายสอง ก้าว ซ้าย ขวา ออกครับ นะครับ ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปยืนช่องหมายเลขเจ็ดนะครับ ก้าวขวาสี่นะครับ ซ้ายสองขวาสอง ซ้ายหก ขวาหกเดินออก ครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ เป็นรูปแบบในการฝึกการย่ำเท้าแล้วก็ รับการกลับตัวนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการเดินและการทรงตัว และช่วยในการกลับตัวให้ดีขึ้นนะครับ ครับผมต่อไปเป็นขั้นตอนการ cool down นะครับหลังจากออกกำลังกายเพื่อนะครับลด การตึงตัวของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ ลดความเสี่ยงที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้นะครับโดยต่อไปนะครับจะเป็นท่าการยืดเหยียดทั้งหมด หกท่านะครับ โดยท่าแรกนะครับ ให้ เริ่มจากให้คนไข้นะครับนั่งชิดกับเก้าอี้นะครับ มือสองข้างวางที่ต้นขาด้านหน้านะครับเราจะยืด ที่ บริเวณกล้ามเนื้อของศีรษะ นะครับ ด้านหลังนะครับ โดยนะครับให้เหยียดแขนขวาขึ้นนะครับ แล้วก็เอื้อมไปจับศีรษะฝั่งซ้ายแล้วค่อย กดลงนะครับ ค้างไว้สิบวินาที ครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคครับเปลี่ยนข้างนะครับ ต่อไปนะครับเหยียดแขนซ้ายขึ้นมานะครับเอื้อมไปจับที่ศีรษะ นะครับฝั่งขวาค่อยๆกดลงนะครับอย่ากดแรงนะครับเพราะทำเสี่ยงให้เกิดการบาดเจ็บได้นะครับค่อยๆกดลงค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคเสร็จในท่าแรกนะครับต่อไปท่าที่สองนะครับเป็นการยืดกล้ามเนื้อนะครับของ หัวไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อสะบักด้านหลังนะครับ โดยเริ่มจาก แขนขวาก่อนนะครับโดยการเหยียดแขนขวาขึ้นนะครับ พับศอกลงนะครับแล้วก็ มือซ้ายจับที่ศอก ขวานะครับแล้วก็ ดึงเข้าหาลำตัวค้างไว้สิบวินาทีนะครับ นะครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคต่อไปเปลี่ยนข้างนะครับ ต่อไปยกแขนซ้ายขึ้นนะครับพับศอกลง นะครับแขนขวาจับ ศอกซ้ายนะครับดึงผ่านลำตัวเล็กน้อยค้างไปสิบวินาที นะครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค ต่อไปนะครับท่าที่สามนะครับเป็นการยืดกล้ามเนื้อแขนแล้วก็หัวไหล่ นะครับ โดยการที่เราจะเริ่มจากแขนขวานะครับเหยียดไปด้านหน้านะครับเราใช้แขนซ้ายเกี่ยว เข้าหา ลำตัวนะครับค้างไว้ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคเปลี่ยนข้างนะครับเหยียดแขนซ้ายด้านหน้านะครับแขนขวาเกี่ยวเข้าลำตัวค้างไว้ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคต่อไปเราจะเริ่มยืดเหยียดในท่าที่สามนะครับใน การยืดเหยียดลำตัวด้านข้างนะครับ โดยการใช้การบิดลำตัวนะครับ เริ่มจาก ข้างขวาก่อนนะครับ จะเริ่มบิดลำตัวแล้วก็ไปแตะด้านข้างนะครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ค้างไว้สิบวินาทีสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคเปลี่ยนข้างนะครับข้างซ้ายนะครับบิดลำตัวด้านข้างแตะที่เก้าอี้นะครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคต่อไปท่าที่สี่นะครับ เราจะยืดกล้ามเนื้อสะโพกนะครับ ก็ขานะครับโดยให้นั่งชิดกับเก้าอี้ พนักเก้าอี้นะครับแล้วก็ จะยืดทีละข้างนะครับโดยเริ่มจาก ขาขวาก่อนนะครับโดยการยกขาขวาขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้มือสองข้างจับบริเวณ หัวเข่านะครับดึงเข้าหาลำตัวค้างไว้สิบวินาที สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคระหว่างเปลี่ยนข้างนะครับข้างซ้ายยกขาขาขึ้น มือสองข้างจับเว้นเข่าดึงขึ้น สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคต่อไปนะครับท่าสุดท้ายในการยืดเหยียดนะครับ เราจะใช้การนั่งก้มตัวนะครับ แล้วก็แตะ ไปที่ นะครับเท้านะครับ โดยเริ่มจากให้ผู้ป่วยนะครับนั่งเวน ปลายของเก้าอี้นะครับ เราจะเริ่มจาก การตั้งเท้าขวาไปข้างหน้าก่อน นะครับ แล้วก็มือสองข้างวางประสานกัน นะครับ เราค่อยๆ ก้มตัวไปด้านหน้าให้มากที่สุด นะครับ เท่าที่เราจะเอื้อมไปแตะได้นะครับ ถ้าถึงที่เราจุดที่สามารถเอื้อมแตะถึงเราค้างไว้สิบวินาทีนะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆโดดขึ้นมานะครับ ข้างขวาวางต่อไป เปลี่ยนข้างเท้าด้านซ้ายวางนะครับ มือสองข้างวางประสานกันนะครับ วางที่ บริเวณหน้าต้นขาแล้วค่อยเลื่อนตัวไปนะครับ เอื้อมแตะจุดที่เราสามารถเอื้อมไปถึงได้นะครับ ค้างไว้ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ นี่ก็เป็นหกท่านะครับที่ใช้สำหรับในการ คลายอุ่นร่างกายหรือการคูลดาวน์หลังจากการที่เราออกกำลังกายมาแล้วนะครับ